แซ่บๆกันครับมื้อนี้น่องลาย อ้าวมากันแล้วครับนะสวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับวันนี้พบกับผมกับช่องNONPOR CHANNEL นะวันนี้นะมื้อนี้ครับเมนูมานำเสนอนี่นะโอ้โหนี่จะเป็นขาลายงัวนะครับ ขาลายงัว ขาลายงัวนี่อันนี้ครึ่งกิโลเอา ครึ่งกิโลเด้อ นี่ไว้ก่อนนี่จะเป็น ดีขมนะอันนี้เพียเปาะ ที่ผมต้มแล้วนะครับสังเกตเบิ่งว่าถ้าว่าต้มแล้วมันสิเป็นจังซี่นะต้มแล้วเด้อต้มแล้วเด้อ นี่เลือด ผู้ใดมักกินก็ใส่เลยอันนี้แก้วผมคนมาแล้วครับใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสพริกข้าวคั่วมาแล้วนะครับผักอยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นเพียปอนะเขาสิมาใส่ ตีเอากันนะ อู้นั่นฟงเล่นบ่ บ่ต้องกรองเลยนะครับใส่จังซี่เลย อือฮึ โอ้ สุดยอดเลยครับนี่ อ่ะทิมไว้นี่ละมา แข็งยังคักเลยครับนี่ คันคนหลายก็กินบ่เบิดเนาะเสียดายก็ได้แก้วก็ได้ เอาบ่ต้องเต็มถ้วยหรอก <laughs> นี่ใส่ดีจักหน่อยนะที่เขาแถมมา บ่พอขมดอกส่ำนี่ เบิดถุงเลย น้ำเขียวปื้อเลยครับบัดนี้ อ่ะ หอมๆกันเลยครับอ่ะเสร็จแล้วแจ่วเฮา ขมอำลำครับ ทีนี้มาซอยเนื้อกันก่อน อู้ สดๆกันเลยนะครับมื้อนี้ ขาลายขาลาย น่องลายนะจ๊ะไม่ใช่น่องเมียเบิ่นแล้ว ไม่ใช่น้องเมีย โอ้โห กรีดอันพังผืดมันออกก่อนจักหน่อย เหนียวคักเด้นี่ เอาออกเบิดแล้วก็สิเป็นเนียนๆจังซี่นะครับ นี่น้องลายๆกันเลยครับ ก็สิ โอ้ตก โอ้ท้องห้องกอกๆแล้วบัดนี้ ถ้าเอาเป็นหนึ่งก็สิแซ่บแบบนึงนะครับ บ่บางกันเลยนะครับ แบบตอนใหญ่ๆกันจั่งซี้แหละ ยำบ่แหลกก็อื่นเลือดๆ ได้ยินเสียงว่าไอ้แง้วๆๆอยู่นี่ก็คือแมวน้อยนะครับบ่ต้อง <laughs> แปลกใจนะเสียงลูกผู้ใดร้องบ่แม่นนะครับเสียงแมวน้อยเด้อ แดงๆกันเลยนะครับ รอบดึกเด้อพี่น้องนี่ ขอบคุณทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม แซ่บๆกันครับมื้อนี้น่องลาย เอาละส่ำนี้ละกินบ่เบิดดอก นี่ จวดกันเลยใจบ่น่ะ ซิมเบิ่งก่อนนะพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ เปิดฉากกันก่อนเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนัวครับ ผมลำ2 ทุ่มครับพี่น้อง รอบดึกกันเนาะ เฮ้ย โอ้น้ำฝนแบบ เย็นๆนะครับ อ๋อ โอ้โห โอ้ <laughs> โอ้โห ลิ้นฟ้าก็มีเลยพี่น้อง อื่นลึดเลยแหล้ว ยำบ่แหลกหรอก <laughs> เสียเวลา โอ้คลิปนี้ว่าสิบ่เว้าแหมเว้าเฉย นะ อู้ อ่า สุดยอด อ๋อลูกโดด จัดจ้านมาก อืม อืม โอ้ อืม อืม แก่คัก อืม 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 โอเคแล้วครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เหลืออยู่2ตอนนะอันหมู่นี้ก็อันที่เฮาบ่ได้ซอยไว้เนาะก็มาวาง โชว์ซื่อๆนะสำหรับคลิปนี้ครับคันมักถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อกดกระดิ่งนำกินบ่สุภาพจังใดขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้ามาแซ่บๆนัวๆกันจังซี่ครับไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ โอ้เอาจัดให้เบิดซะนี่2ตอนนี่ พริกผงเจ้านี่เผ็ดเผ็ด เผ็ดอย่างแรงเลยเว้ย อือฮึ